เอาคุณผู้ชมครับในช่วงปลายปีแบบนี้เมื่อครู่นี่เห็นเปิดไฟเฉลิมฉลองที่ยุโรปนะ
ค่ะ
ก็นึกถึงเรื่องของการท่องเที่ยวครับแน่นอนครับว่าในช่วงปลายปีแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นปี ต้องเดินทางท่องเที่ยวกันหน่อยแต่ว่าโอกาสดีๆแบบนี้จะเที่ยวอย่างไรให้เฮงให้ปังต้องฟังทางนี้นะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดครับทางการท่องเที่ยวครับททท.ปลุกเทรนด์ใหม่ครับเป็นการท่องเที่ยวสายมูครับก็ชวนกันมามูให้เฮงมูให้ปังรับพลังแบบรักโลกนะครับตามรอยเส้นทางพญานาคนคราธานีศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยวเชื่อมโยง3จังหวัดดังของพื้นที่ภาคอีสานครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับโดยททท.อุดรธานีนะครับปลุกเทรนด์ท่องเที่ยวศรัทธาสายมูครับล่าสุด kick off แล้วนะครับจัดกิจกรรมมูให้เฮงมูให้ปังรับพลังแบบรักโลกครับภายใต้ธีมไหว้พญานาคพญายักษ์แล้วจะหลงรักนคราธานีเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจแบบ BCG โมเดลนะครับโดยเน้นรณรงค์ให้ลดละเลิกกิจกรรมที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนครับแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตลอดการเดินทาง โดยมีการเชิญอาจารย์คทาชินบัญชรนักโหราศาสตร์ชื่อดังครับรับหน้าที่ให้คำปรึกษาออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวสายมูนคราธานีพร้อมกับหยิบยกความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับเรื่องนาคซึ่งก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยฮะที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมเชื่อมโยงกับพลังศรัทธาของพี่น้องชาวอีสานเป็นแหล่งท่องเที่ยว สำหรับเส้นทางสายมูนคราธานีครับประกอบไปด้วย3จังหวัดด้วยกันคุณผู้ชมครับก็จะมีจังหวัดอุดรธานีนะครับมีหนองคายแล้วก็มีจังหวัดบึงกาฬครับนี่ไฮไลท์ของการท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับซึ่งตลอดแคมเปญนี้ครับทางททท.คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปยังพื้นที่เนี่ยประมาณ 30,000 คนแล้วก็จะสร้างรายได้หมุนเวียนไม่ต่ำกว่า120 ล้านบาทครับ
ดูแบบนี้แล้วมีแต่ไฮไลท์นะครับที่เกิดขึ้นทั้ง3จังหวัดฮะอุดรหนองคายบึงกาฬ
อืม
ครับ
อืม
สวยงามทั้ง3จังหวัดเลย
ค่ะ